สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ ยามเช้าเลยเนาะของวันที่ วันนี้วันที่ 3 นะคะ เดือน 3 นะคะ เลขสวยงามมากๆ 3 เดือน 3 นะคะ วันที่ 3 มีนาคมนะคะ ก็ต้องขอโทษก่อนเลยก่อนอื่นนะคะ เพราะว่าน้องปั๊มไม่ได้อัพคลิปลงประมาณเกือบอาทิตย์แล้วเนาะ เนื่องจากติดภารกิจตั้งแต่ โอ้โห ตั้งแต่แพ็คนารายนะคะ ช่วงปลายเดือนกุมภาแล้วก็เสกเมื่อวันที่ 27 เนาะ นารายพลิกดวง แล้วก็เสกเสร็จกลับมา ก็มาแพ็คของส่งให้หัวสาย เพิ่งจะจบงานเมื่อวานนี้สำหรับหัวสายที่ส่งของให้นะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะก็จะแพ็คให้กับลูกค้านะคะ ที่จองรุ่นนารายพลิกดวง หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องปาจะจัดส่งนะคะ ให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้วันพุธเนาะ น้องปามีคิวที่จะต้อง พาแม่ไปหาหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลภูมิพล เดี๋ยววันนี้จะต้องพาแม่ไปหาหมอก็เลย อ่ะมีเวลานิดหน่อยก็เดี๋ยวจะมาแกะนะคะ รุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าที่เห็นนี้นะ ก็เป็นแหวนนะคะพี่ๆที่เข้ามาใหม่เนาะ FC หลากหลายท่านนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็อย่าลืมนะกด subscribe นะคะ ช่อง YouTube ของร้านเกจิมหาเวทแล้วอย่าลืมแตะที่กระดิ่งด้วยนะคะ เวลาน้องปาอัพคลิปเนี่ยจะได้ เห็นนะคะวัตถุมงคลสวยๆ หลากหลายเกจิคณาจารย์นะ ความจริงมีเยอะมาก เยอะมากๆจริงๆนะคะ อัดกันไม่หมดเลยปีนึงก็ยังไม่หมด นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะหรือว่าจะไปติดตามแฟนเพจนะคะ ของศูนย์ร้านเกจิมหาเวทศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังนะคะ ก็สามารถกดติดตามเนาะ กันได้ทุกช่องทางเลย ก็เดือนหน้าก็เป็นปีใหม่ไทยแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่กดที่กระดิ่งนะคะ หรือว่าไม่กด subscribe นะคะ ติดตามช่องติดตาม แฟนเพจของทางร้านเนี่ย เดี๋ยวจะพลาดนะคะ กิจกรรมนะคะ แจกวัตถุมงคลเนาะในช่วงสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ด้านหน้าที่เห็นนี้เป็นแหวนรุ่นพัดรวยพัดเฮงนะคะ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะคะ นี่เลยเดี๋ยวไปให้ชมนี่กล่องเขาอยู่นี่พัดรวยพัดเฮงนะคะ นี่เป็นแหวนประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้ มีขาตั้งกล้อง นี่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะ รุ่นนี้กัน ว่าแหวนเป็นไงความจริงน้องปาเคยแกะไว้แล้ว แต่ก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะคะ ได้วงสีฟ้าได้ไซส์ 60มั้งตอนนั้นก็หลวมหน่อย เพราะว่าปกติน้องปาใส่ไซส์56 58นะคะ เต็มที่มาด้านหน้าที่เห็นนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นกันนะคะ ซึ่งแหวนรุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาได้สวยงามมากๆ แต่ มีแต่อยู่หน่อยนึงนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นรายการลุ้นเนื้อ นอกจากว่าเราจะลุ้นว่าเราจะได้เนื้ออะไรแล้วเนื้อเงินเนื้ออัลปาก้าเนื้อนู้นเนื้อนี้แล้วทองหลงทองเหลืองกระไหลทองอ่ะก็ว่าไปเรายังจะต้องมาลุ้นไซส์กันอีกต่างหาก นะคะก็แปลกดีแต่ก็โอเคแปลว่าก็โอเคถือว่าเป็นการตลาดที่โอเคนะเพราะว่ารายการลุ้นนะเนาะลุ้นทั้งเนื้อลุ้นทั้งไซส์ปาก็เลยตัดสินใจว่าโอเคค่ะอย่างนั้น ปาไม่ปล่อยยอดปล่อยยอดน้อยมากสำหรับแหวนนะคะไม่ปล่อยยอดเพราะว่ารอให้ของมาแล้วน้องปาจะมาแกะ ทั้งหมดแหละ แกะทั้งหมดแหละแต่จะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเผื่อพี่ๆหลายท่านอาจจะอยากเอาไปลุ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวจะมาแกะกันเนี่ย แหวนนะคะเขาก็ซีลมาเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็มีตาประทับนะคะ นี่มีตาประทับ อยู่ที่ แหวนอยู่ที่ซีลตัวซีลนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันสักนิดๆหน่อยๆหอมปากหอมคอเนาะเพราะว่าเดี๋ยวว่างแล้วมานั่งแกะกันใหม่ นะคะแต่ก็ไม่รู้จะเทออกมาทำไมหมดก็ไม่รู้ <laughs> เอามาคละกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องปาจะต้องไปไอ้นี่แม่ พาแม่ไปหาหมอค่ะ ช่วงนี้จะอยู่แต่โรงพยาบาลเยอะตามภาษาลูกเนาะเราก็เป็นห่วงแม่ กลัวเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องแม่ต้องให้คีโม นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกัน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้าป้าตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วก็ติดอยู่ในห้องน้ำเกือบ2 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่ากลัวแมงมุมมีแมงมุมยักษ์มา ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่ว่าไม่อยากฆ่าเขา เรามาแกะลุ้นกัน ว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะคะเราจะแกะก่อน นี่ งานเยอะมากติดงาน เรื่องเรทนะคะแล้วก็เรทพยัคฆ์สยบไพรีเหรียญพยัคฆ์สยบไพรีแล้วก็มหาเวทปราบไพรีนะคะน่าจะได้คิวเสกเดือนนี้แหละค่ะน่าจะได้เสกเดือนนี้ ขอบพระคุณนะคะพี่ๆหลากหลายท่านที่รอคอย นี่ เดี๋ยววันนี้ไปหาหมอแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาพา กลับมาแพ็คของต่อนี่เลยค่ะ แหวนนะคะพัดรวยพัดเฮงหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเป็นยังไง แหวนอยู่นี่ นี่เลย เนื้ออะไรเนี่ยโอ้ได้ลายธงชาติด้วยสวยงามมากๆไซส์ปลาด้วยนี่58ได้ 7.12น้องปลาไม่ได้เอาไอ้นี่มาเนาะ ว่าเขาคือเนื้ออะไร 7.12 นะคะ นี่ นะ ไซส์58นะคะนอกจากว่าคือเราจะ ลุ้นเนื้อแล้วเราก็จะต้องลุ้นไซส์กันไปด้วย มี โทรศัพท์อีกเครื่องนึงไหมเนาะจะเอา มาดูไอ้นี่ก็ไม่มีอีกมาไม่ได้เอามาชาร์จเอาไว้ข้างล่าง เราจะดูใบรายการเอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องปาแกะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาแจ้งกันอีกทีนึงว่าเนื้ออะไรเนื้ออะไรนะคะนี่ เห็นไหม นี่ แหวนนะคะ ข้างๆก็ประมาณนี้ นี่ เป็นสิงห์นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นยันนะคะ อันนี้วัดห้วยด้วนนะคะ นี่หลวงพ่อพัด เห็นไหม ข้างๆนี่เป็นสิงห์ นี่น่าจะเป็นหน้ากากด้วยหรือเปล่าเนี่ยครอบหน้ากากนะคะ สวยสวยอยู่ไซส์58นะคะ นี่ วงนี้ ใต้ท้องแหวน ใต้ท้องแหวนนี่ก็จะเขียนเป็นชื่อรุ่นนะคะ นี่มีเลขมีโค้ดนะคะนี่ เอ๊ะเลขอะไรเนาะ52ค่ะ วงนี้นะคะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดของเนื้อแหวนนะคะแล้วก็เลขนะคะเดี๋ยวน้องปาจะแจ้งให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะเดี๋ยวน้องปาแกะแล้วก็จะแจ้งให้พี่ๆอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าแต่ละเนื้อแต่ละเนื้ออะไรนะคะเพราะว่าเขามีลำดับรายการมาเดี๋ยวดูตามใบรายการค่ะก็สะดวกหน่อย ผู้สร้างบางท่านไม่มีใบเบยอะไรมาเลยนะคะคือไม่ได้แปะสติกเกอร์มาว่านี่แกะแล้วนี่คือได้เนื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ศูนย์จองหรือว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปเช็คนะคะกับใบกราฟิกที่เขาเปิดจองว่ารายการ 7.12 เนี่ยคือเนื้ออะไรบางท่านคือไม่มีมาต้องมานั่งเดาเอง นี่ กล้องก็ไม่โฟกัสให้ด้วย นี่ค่ะ เล็บเล็บก็อาจจะเยินหน่อยนะคะเพราะว่า จัดของแพ็คของ เหนื่อยมากหนักด้วย <laughs> จบงานนารายนะคะนี่สวยงามนะน่าจะเป็นอัลปาก้าแหละปาว่า น่าจะเป็นอัลปาก้านะ ปาดูสี ว่าจะตั้งยังไงได้ อ่ะโอเค เสียบเขาลงไปแล้ว มาเดี๋ยวเรามาแกะต่อ เอาเนื้อนี่ ตั้งไว้ก่อน ปกติเป็นคนไม่ค่อยแกะของนะแต่รุ่นนี้คือต้องแกะอะค่ะเพราะว่าไม่งั้น เราก็จะไม่รู้ ว่าพี่ๆหลากหลายท่านนั่นคือใส่ได้กันหรือว่าไม่ได้หรืออะไรยังไง54โอ้ไซส์54นะคะสำหรับวงนี้ 7.24 นะคะสวยงาม นี่ ไซส์54นะคะ 7.24 น้องปาจะวางยังไงให้ได้แคปหน้าจอมาหาน้องปากันได้ ต้องแกะอย่างนี้หรอ แล้วก็มาอัดงานยากซะด้วยนะเสียเวลาเนี่ย <laughs> ตอนแรกคิดว่า5 นาทีจบไปมาก็ลืมไปว่าเราต้องแกะหลายวงอยู่เหมือนกัน ต้องนั่งแกะหมดแหละ นะ ไซส์58นะคะวงแรกวงที่2ไซส์54นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวปาต้องพาแม่ไปหาหมอเนาะแล้วนี่ก็10 นาทีกว่าละเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราแกะไปแล้ว เราอัดคลิปไปเนี่ยมันจะช้า เดี๋ยวไว้น้องปากลับมาเนี่ยน้องปาจะมานั่งแกะอีกทีหนึ่งแล้วมาอัดคลิปนะคะเฉพาะที่น้องปาแกะแล้วให้พี่ๆหลายๆท่านได้เห็นกัน ว่ามีเนื้ออะไรบ้าง นะคะใครถูกใจไซส์ไหนวงไหนก็จัดได้เลยนี่ก็แกะออกมาได้ 7.18 ก็จัดได้เลย 7.18 เขาก็จะเป็นเหมือน 3K เลยเนี่ยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวปามาอัดอีกคลิปนึงดีกว่าน้องปาจะได้เอา ปริ้นใบรายการออกมาด้วย นี่ ปริ้นใบรายการออกมาด้วยว่าเนื้ออะไรรายการนี้เนื้ออะไรน้องปาก็จะได้แจ้งให้พี่ๆได้รู้กันได้ทราบกันเนาะนี่ นะคะ อ่ะเอาเป็นว่า เราอัดแค่นี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวกลับมาจาก พาแม่ไปหาหมอคงทั้งวันแหละโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ กลับจากพาแม่ไปหาหมอแล้วเดี๋ยวมา อัดคลิปกันอีกทีนึงก็ให้พี่ๆหลายๆท่านนะคะ ดูว่า รูปลักษณะของเหรียญประมาณไม่ใช่เหรียญสิ รูปลักษณะของแหวนประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ รูปลักษณะของแหวนก็ประมาณนี้ที่น้องปาแจ้งเลย นี่ แหวนก็ไม่ค่อยโฟกัสยากอยู่ นี่ค่ะเห็นไหม นี่ฝั่งนี้เป็นยันนะคะ ฝั่งนี้เป็นสิงห์ มองฝั่งนี้น่าจะเห็น นี่ เห็นไหม เป็นสิงห์นะคะ สวยอยู่สวยอยู่นี่ งานหล่อเนี่ยหล่อมาให้ได้สวยนี้หล่อยากอยู่เหมือนกันนะ นี่ค่ะสวยงาม เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาเปิดนะคะใช่แต่เพราะว่าเดี๋ยวปาจะแกะแล้วเรามาเปิดราคากันอีกทีนึงเนาะว่าแต่ละวงราคาเท่าไหร่เนื้อนี้ราคาเท่าไหร่หรือถ้าเกิดว่าอยากจะเอาไปลุ้นเอง เอาไปลุ้นเองก็โอเคได้เพราะว่า เวลาน้องปาไม่ได้แกะของเนี่ยจะทำงานง่ายมากๆค่ะเพราะว่าเราจะรู้ราคาว่าเราจะขายแค่ราคาเดียว ขายราคาเดียวไปเลย แต่พอแกะแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะแบบว่าเนื้อนี้มีไหมเนื้อนี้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 ล่ะเนื้อนี้ราคาเท่าไหร่น้องปาเนื้อนี้ล่ะอะไรเงี้ยซึ่งปาเคยบอกแล้วว่า ปาจะลงราคาเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ดูกันหรอกนะ <laughs> แต่ละคน ก็ไม่ได้ดูคอมเมนต์ไม่ได้ดูอะไรเลย โอเคค่ะก็แหวนลักษณะประมาณนี้นะคะที่น้องปาแจ้งไปเนาะเดี๋ยวเรากลับมาอัดคลิปนะคะต่อคลิปกันอีกทีนึงว่า จะเป็นรายการ อะไรบ้าง เพราะว่าจะได้แกะก่อน ยังไม่ได้แกะ แกะไปอัดคลิปไปก็เสียเวลานี่สว่างแล้ว6 โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวปาต้องพาแม่ไปหาหมอ โอเคค่ะก็ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชม สนจองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะนี่เลยเรามีตามนี้นะ นี่ค่ะมี1ลังอ่ะ100 องค์นี่ นะ1ลัง100 องค์พัดรวยพัดเฮงหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะเป็นแหวนอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บมากๆสวยงามมากๆเลยนี่ พัดรวยพัดเฮงนะคะ นี่เลย โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ